สวัสดีเพื่อนๆครับขอคลิปแถมนะฮะปูฮะ ปูตัวใหญ่
ปูม้าปูปูดำ
ปูม้า เพราะว่า
มีไข่ด้วย
อะไรฮะ
มีไข่
มีไข่ด้วย
อ่ามีไข่ฮะ
เหลืองเหลือง อันนี้มิสเตอร์ popsia ครับไม่รู้เคยกินมานะ popsia แต่ไม่เคยกิน
อ่าเคยทานอยู่ครับแต่ว่าไม่เคยทานแบบอ่าแบบสดๆทะเลแบบนี้ แถวบ้านมันไม่ค่อยสด มันดีมีกลิ่นตุๆนิดหนึ่ง ก็ต้องทาน พอเข้ามาเป็นอาทิตย์แล้ว เพราะอย่างเงี้ยแมคโครอย่างเงี้ย อ่าอาหารทะเลเขาอาทิตย์หนึ่งเข้ามาสองรอบ ร้านอาหารเขาจะรู้ดีเข้ามาสองรอบ ฉะนั้นพวกร้านอาหารที่จะไปอ่าเขาจะไปเอาที่อ่าที่แมคโครมานะฮะ
เคยใช้ไอ้นี่ของแมคโครค่ะหัวปลาแซลมอนอร่อยมากเลยลองซื้อไปทาน
ผมปลาแซลมอนนะฮะ
ค่ะไม่ไม่ค่อยมีนะพอหมดบางทีหมดนะขาดเป็น
มันมันอร่อยตรงไหนครับ
มันจะนิ่มอะค่ะมันจะนิ่มแล้วจะทานได้หมดเลย คือมันเหมือนกับว่าเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืม เลยฮะ
ตามหัวตามอะไรจะเป็นกระดูก
ไปทำอะไรดีฮะปลาแซลมอน
ต้มยำอร่อยที่สุดต้มยำกับแกงส้ม
ผมเคยเอาปลาแซลมอนเนี่ย
มาเก๋
เอาหัวปลาแซลมอนเนี่ยที่มันอยู่ตามไอ้ที่มันอยู่ตามอะไรยากุยาซูชิไอ้พวกที่ว่ามันมาสายพานเลื่อนนะ
อ๋อค่ะ
แล้วเป็นหัวปลาแซลมอนแล้วพอเรามามาต้มใส่ไอ้หม้อเนี่ย ไอ้หม้อที่ว่าเป็นสุกี้เนาะ
อื
มันคาวอ่ะ
ม
แล้วมันมัน
ใช่ใช่
กินมันมันมากมันคาวขึ้นมากเลยอ่ะ เลยผมไม่ถามว่า
มามายังมาหมดยัง
ถ้าทำต้มยำมากินจะคาวไหม
ไม่คาวค่ะเพราะต้มยำมันมีเครื่องเทศเยอะมีตะไคร้ มีตะไคร้มีใบมะกรูดใช่ไหมคะหอมใหญ่อะไรมันก็ดับกลิ่นคาวได้เยอะ
อืมอืมอืม อ๋อครับ
ถ้าอย่างแกงส้มก็โอเคอร่อย
ที่คุณเล็กบอกว่าแนะนำให้กินอ่าให้ไปซื้อ ปลาแซลมอนที่แมคโครนะครับบอกว่า สดนะฮะแล้วก็อร่อยนะครับแล้วกินได้ทั้งตัวนะฮะ คือกินได้หัวนะฮะทั้งเปลือกนะฮะใช่ไหมกระดูกเป็นกระดูกอ่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่จะเป็นกระดูกอ่อน อร่อยถ้าลูกค้าเอาไปทำให้ลูกค้าลูกค้าก็ติดใจนะ
นะต้องคนทำ
ขอซื้อ
ต้องคนทำเป็นน่ะนะ
ใช่แล้วก็แต่ว่าก่อนที่จะทำมันต้องเอาเหงือกมันออกก่อนค่ะ
อ่า
เหงือกมันอย่างหัวหัวหัวใหญ่หัวเนี่ยก็จะผ่าเป็นสี่ซี่หรือว่าสองซี่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่เหงือกมันก็ยังมีอยู่เขาไม่ได้เอาออกนะ ก็คือเราต้องเอาออกก่อน
เหงือกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันจะคาวตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่
โอ้โห สงสัยนี่ พูดง่ายๆนะครับอ่าผมเคยทานอยู่ร้านพวกร้านอ่าพวก
ชาบูชิใช่ไหม
ยาบูชินะเขามีแซลมอนมาให้เนี่ยจะเป็นหัวปลาแซลมอนนะ แล้วผมก็ใส่หม้อ พวกนั้นคาวมากๆอ่ะ เรียกว่าคาวมากๆแล้วผมก็เข็ดมันเลยว่าจะไม่จับปลาแซลมอนใส่หม้ออีกแล้ว แล้วก็จำวันนั้น แล้วเพื่อนๆจำได้ว่าที่ผมไปซาปาไปกินปลาแซลมอนภูเขา จริงๆผมก็ไม่ชอบนะ พอไปกินปลาแซลมอนภูเขาเนี่ยเออไม่คาวเลยอ่ะ
อืม
ไม่คาวเหมือนปลาแซลมอนทะเล นะมันเป็นปลาแซลมอนน้ำจืด นะแต่แต่ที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 ่เอ่อแมคโครนี่ปลาแซลมอนน้ำจืดหรือปลาปลาแซลมอนทะเล
น่าจะเป็นปลาแซลมอนทะเล
ปลาแซลมอนทะเลเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจ
เพราะเขานำเข้านะไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่เขานำเข้า
ก็ไม่กล้าทำ เพราะว่าคุณน้อยนี่คือแกเป็นไอ้คุณคุณเล็กนะครับ <laughs> คุณเล็กเนี่ยแกเป็น อ่าแม่ครัวด้วยแกมีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารและเข้าใจถึงรสชาติทำยังไงมันดับคาวได้อย่างผมเนี่ยคงไม่กล้าแล้วมันคาวพอคาวแล้วไม่มันขึ้นจมูกเลย ก็ไม่กล้าทานนะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสเนาะวันหลังแล้วคุณเล็กเขาจะถ่ายรีวิวให้ดูนะการทำปลาแซลมอนนะนะเขาลองถ่ายดูก็ได้ รีวิวว่าวิธีการทำปลาแซลมอนให้ไม่คาวนะทำยังไงนะมีเคล็ดลับของของของคุณคุณคุณเล็กบอกว่าต้อง เลาะไอ้เงือกเงือกเงือกปลาปลาแซลมอนออกเงือกเออเงือกใช่ไหมเงือก เลาะออกเลยทั้ง
ก็คือเหงือก
เป็นเนื้อเยื่อใช่ไหม
ดึงดึงออกมาเลย
สองข้างเนาะ
อ่าดึง
นะดึงเงือกมันออกไปนะฮะสองข้างแกบอกแต่เราทำไม่เป็นเนาะ ซื้อมาแล้วก็คาวอีก <laughs> อ่าก็รอชมรีวิวของคุณเล็กแล้วกันกับว่าว่าแกจะทำยังไงเนาะ ครับก็ฝากไว้แกแล้วกันฮะให้แกทำรีวิวนะเกี่ยวกับทำ ปลา ปลาแซลมอนนะฮะไม่ให้คาวนะฮะต้มยำทำเป็นต้มยำฮะ
ต้มยำค่ะต้มยำต้มหัวปลานะ
เนาะ คุณจำได้ที่ไปกินปลาแซลมอนภูเขาที่ไอ ซาปาได้ไหม เป็นไงรสชาติเดียวกับคุณ คุณน้อยทำไหมไอ้คุณเล็กทำไหม <laughs> อร่อยนะเหมือนกันไหม
อร่อยครับ เหมือนครับเหมือน
เหมือนกันใช่ไหม ก็ไอ้ไอ้แต่ที่เรากินที่ซาปาอย่าลืมว่ามันเป็นแซลมอนภูเขานะ แต่คุณเล็กที่ทำอยู่นี่เป็นแซลมอนทะเลนะรสชาติมันเหมือนกันไหม ต้องถามต้องถามเพราะว่าแกรับประทานประจำปลาแซลมอน
แซลมอนเหรอ
เออกับที่เรารับประทานที่คุณ
หัวปลา
คุณคุณเล็กอ่ะที่ทำเนี่ยหัวปลา
อ๋อ
จำได้ที่เราทานด้วยกันเนี่ยที่อยู่ที่ซาปาที่รีวิวกันเนี่ย
เออ
ที่เขาเอาหัวปลาแล้วมาทำเป็นต้มยำเรากินอ่ะแบบฉบับอ่าของเราซาเอ้ย
แต่ของเวียดนามไม่ไม่เหมือนเท่าไหร่ไม่เหมือน
ฮะ
สปาที่ส
ซาปาไม่แต่มันมันก็อร่อยนะไม่ค่อยอร่อยมันสู้ต้มยำบ้านเราไม่ได้ แต่มันไม่คาวอ่ะมันปลาด้วยปลาไม่คาวหรือว่าอย่างที่คุณคุณเล็กบอกว่าเขาอาจจะรู้ได้นะดึงดึงตรงในไอ้เงือกออกนะ เงือกออกเงือกต้องเงือกนะเงือกปลา นะออกแล้วทำให้ไม่คาวนะครับ ก็รีวิวทานปูก็สดสดธรรมดาครับถ้าเป็นปูแถวบ้านผมนะฮะจะกิน
ทานทันทีสิครับเหมือนมันได้แห้งหมดแล้วครับคุณป๊อป
อ่าจะกินเหมือนกับกินเหมือนแบบไอ้
ผมว่าคุณผู้ชมรอลุ้นคุณทานน่าดูแล้วครับป่านนี้
ไม่สดอ่ะ
ผมว่าป่านนี้คุณผู้ชมน้ำลายไหลแล้วนะครับ
<laughs> ไม่ไหล
ทานเลย
เราทานดูนะ เสียดายคุณอูนะไม่ได้มานะได้ทานอาหารทะเลสดๆคุณรีวิวแต่ก๋วยเตี๋ยว กับปาท่องโก๋เนี่ย คุณไม่ได้ทานของดีมานานหลายวันแล้วนะ คุณอู นะ ถ้าคุณตาม ตามมากับผมเนี่ยได้ทานของดีๆแน่นอนนะ คนไปบาลิสด้วยกันนะได้กินของดีๆที่บาลิส เสียใจด้วยครับคุณอูครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ